สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากห่างหายกันไปนานแสนนาน ลืมแม่มณีกันไปแล้วหรือยังคะ สำหรับวันนี้ EP นี้แม่มณีจะขอหยิบคำถามจากทางบ้านมาตอบกันก่อนเลยนะคะ คำถามก็คือ ทำไมแม่มณีดิจิทัลเอเจนซี่ถึงต้องเป็นเอเจนซี่รับทำการตลาดคลินิก ไม่รับทำการตลาดในธุรกิจอื่นเลยเหรอ วันนี้แม่มณีจะมาตอบคำถามนี้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ถ้าย้อนกลับไปในเดือนตุลาคม ปี 2558 เป็นวันแรกที่แม่มณีได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดคลินิกศัลยกรรมและความงามแห่งหนึ่ง ซึ่งการทำงานในขณะนั้น แม่มณีจะต้องดูแลน้องๆในฝ่ายการตลาดกว่า 20 คน ซึ่งโครงสร้างของฝ่ายการตลาดจะประกอบไปด้วยแผนกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น online marketing offline marketing กราฟิก production AE เซลล์ออนไลน์ และการดูแลการตลาดที่สาขากัมพูชาค่ะ ซึ่งการทำงานในตอนนั้นต้องบอกเลยนะคะว่า แม่มณีสนุกกับการทำงานเป็นอย่างมาก เพราะแม่มณีมีอิสระในการคิด วางแผน และการวางกลยุทธ์การตลาด แถมยังมีน้องๆในทีมการตลาดที่จะ support ในการทำงาน ให้ทุกแผนงาน สามารถดำเนินการได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ เรียกได้ว่าการทำงานในตอนนั้น แม่มณีได้ใช้ทั้งประสบการณ์ และศักยภาพที่มีได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว อุ๊ย แต่ลืมบอกคุณไปเลยนะคะว่า ก่อนที่แม่มณีจะเข้ามาสู่แวดวงธุรกิจคลินิก กว่าจะมาเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด แม่มณีผ่านการทำงานทั้งการทำการตลาดออนไลน์ การตลาดออฟไลน์ ในหลากหลายธุรกิจมาก่อน ซึ่งอายุงานรวมแล้วก็น่าจะประมาณ 10 ปีเห็นจะได้ กลับมาต่อกันเลยค่ะ และจากการที่ได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดของคลินิกศัลยกรรมและความงาม แม่มณีรู้สึกว่าในการทำการตลาดคลินิกให้ประสบความสำเร็จ ในมุมของยอดขายได้ มันไม่ใช่แค่การทำสื่อ และการโฆษณาเท่านั้น แต่มันคือการวางรากฐานในการทำการตลาดให้มั่นคงและแข็งแรง เมื่อมีฐานที่แข็งแรงแล้ว เราจะสามารถไต่เต้าให้สูงขึ้นไปได้ จากกลยุทธ์การตลาด และที่สำคัญเราต้องไม่จดจำภาพความสำเร็จในอดีต เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป หลายๆ อย่างที่เคยทำได้ ตอนนี้กลับทำไม่ได้แล้ว และหลายๆ อย่างก็ดูจะเคร่งครัดมากขึ้น ต่างจากการทำการตลาดคลินิกในอดีตเป็นอย่างมาก แถมการทำการตลาดคลินิกก็มีอะไรมากมายที่ไม่เอื้ออำนวยให้เราทำทุกๆอย่าง อย่างที่ใจเราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบของแพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำการตลาด มาตรฐานชุมชน นโยบายการโฆษณา โดยในบางแพลตฟอร์มไม่อนุญาตให้บริการด้านศัลยกรรม การโปรโมทหัตถการงานฉีดต่างๆ โฆษณาได้เลยด้วยซ้ำ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ กฎหมายการโฆษณาของสถานพยาบาล ที่เป็นข้อบังคับในการควบคุมการทำการตลาดของคลินิก ถึงแม้ว่าคลินิกจะมีข้อจำกัดในการทำการตลาดก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ ซึ่งการทำงานภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไป ส่วนตัวแม่มณีคิดว่ามันคือความท้าทายในรูปแบบหนึ่ง ที่จะเป็นตัวทดสอบความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ที่เราได้สั่งสมมานั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่แม่มณีเลือกทำการตลาดคลินิก ก็เพราะว่าในธุรกิจคลินิก สิ่งที่จะต้องเจออย่างแน่นอนนั่นก็คือ การขายสินค้าหรือบริการที่เหมือนกับคลินิกคู่แข่ง จากปัญหานี้แม่มณีก็จะต้องคิด วิเคราะห์ วางแผน เพื่อผลักดันให้คลินิกของลูกค้าเป็นหนึ่งในใจของกลุ่มเป้าหมาย และทำให้กลุ่มเป้าหมายเลือกใช้บริการคลินิกลูกค้าของเราค่ะ ซึ่งจุดนี้เองที่แม่มณีมองว่ามันคือเสน่ห์ของการทำการตลาดในธุรกิจคลินิก เพราะในความเหมือนนักการตลาดจะต้องวางกลยุทธ์การตลาด สร้างความแตกต่าง เพื่อให้คลินิกมีตัวตน ดูโดดเด่น เป็นที่รู้จักของกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายจะต้องเจอคลินิกในทุกช่องทางที่เขาใช้งาน การเลือกใช้แพลตฟอร์มที่มีความเหมาะสมกับรูปแบบของการสื่อสารในแต่ละบริการ นี่ยังไม่รวมปัญหาต่างๆ ที่เราอาจจะต้องเจอในการทำการตลาดคลินิก บนแพลตฟอร์มต่างๆ อีกด้วยนะคะ มาค่ะ แม่มณีจะขอยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้น ว่าเสน่ห์ของการทำการตลาดคลินิก ที่แม่มณีได้กล่าวไปข้างต้น มีอะไรบ้าง 1. ความแตกต่างของการทำการตลาดคลินิก ที่มีคุณหมอเป็นเจ้าของ หรือนักธุรกิจเป็นเจ้าของ แม่มณีจะวางกลยุทธ์การสื่อสาร โดยการโฟกัสการสร้างแบรนด์ ในกรณีที่คลินิกไม่ได้มีคุณหมอเป็นเจ้าของค่ะ แต่สำหรับคลินิกที่คุณหมอเป็นเจ้าของ ก็จะเลือกทำการตลาดผ่านทางการทำ personal brand 2. คลินิกที่ให้บริการกลุ่มหัตถการต่างๆ เช่นโบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ หรือบริการที่ใช้ตัวยายี่ห้อเดียวกัน หรือเครื่องมือแพทย์ที่มีนวัตกรรมเหมือนๆกัน เช่น Thermage Ulthera Oligio และ Pico Laser เป็นต้น ซึ่งถ้าทุกคลินิกมีบริการเหมือนๆกัน แล้วอะไรคือความแตกต่าง นั่นคือสิ่งที่นักการตลาดจะต้องหาให้เจอ และหยิบออกมานำเสนอให้ได้ 3. คลินิกที่ให้บริการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก เหมือนกับข้อเมื่อสักครู่เลยค่ะ ในประเทศไทยมีซิลิโคนเสริมหน้าอกกี่ยี่ห้อ เทคนิคในการผ่าตัดของคุณหมอมีกี่เทคนิค ซึ่งหลายๆ คลินิกก็เลือกใช้ทั้งซิลิโคนและเทคนิคในการเสริมหน้าอกเหมือนๆกัน แล้วทำไมลูกค้าต้องเลือกเสริมหน้าอกกับคลินิกของเรา เนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ 4. คุณหมอได้เปิดคลินิกโดยให้บริการเหมือนกับคลินิกคู่แข่งที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่คุณหมอไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จะทำยังไงให้คลินิกและคุณหมอเป็นที่รู้จักและลูกค้าไว้วางใจ 5. คุณหมอเคยประจำในคลินิกที่มีชื่อเสียง แล้วได้ออกมาเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง เราจะต้องวางกลยุทธ์การตลาดยังไง เพื่อให้ลูกค้าเกิดการรับรู้และเชื่อมั่น 6. คุณหมอเปิดคลินิกใหม่ ยังไม่มีวัตถุดิบในการนำมาใช้เพื่อผลิตคอนเทนต์ เราจะต้องวางแผนยังไง เพื่อสร้างวัตถุดิบต่างๆขึ้นมา เพราะอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่า คลินิกศัลยกรรม คลินิกความงาม ต่างก็เป็นธุรกิจที่ต้องขายผลลัพธ์ ลูกค้าก็อยากเห็นผลลัพธ์ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจ ดังนั้นการสร้างสิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้นมาได้ มันยังมีวิธีอื่นอีกไหม ที่ไม่ใช่แค่การจัดหาหรือจัดจ้างอินฟลูเอนเซอร์ 7. คลินิกปลูกผมใช้เพจ Facebook ในการทำการตลาด แต่สร้างเพจมาแล้วกี่เพจ เพจก็ถูกจำกัดการโฆษณา เพราะทำผิดมาตรฐานชุมชน แล้วเราจะวางแผนการสื่อสารบนแพลตฟอร์มไหน อย่างไร เพื่อให้คลินิกยังสามารถทำการตลาดได้ 8. คลินิกเคยมีชื่อเสียงอย่างมากในช่วงก่อนโควิด และในหลายๆ ปีที่ผ่านมา คลินิกได้หยุดทำการตลาด จนทำให้คลินิกได้รับผลกระทบในเรื่องของยอดขาย ส่วนคู่แข่งที่ไม่เคยหยุดทำการตลาดเลย กลับเติบโต โดดเด่น มีชื่อเสียงมากกว่า แล้วปัญหานี้เราจะต้องเดินหมากยังไง เพื่อให้คลินิกกลับมายืนในจุดเดิมได้ 9. คลินิกเวชศาสตร์ชะลอวัยที่ให้บริการฉีดสเต็มเซลล์หน้าและสเต็มเซลล์ตัว ซึ่งบริการนี้ไม่สามารถใช้คำเหล่านี้ในการทำการตลาดได้ เพราะผิดกฎหมายการโฆษณาของสถานพยาบาล แล้วเราจะต้องวางแผน วางกลยุทธ์ในการสื่อสารยังไง ให้กลุ่มเป้าหมายเข้าใจได้ว่า คลินิกกำลังสื่อสารถึงบริการนี้อยู่ 10. คลินิกเปิดใหม่ อยากจัดโปรโมชั่นสำหรับเคสรีวิว แต่ขาดความเข้าใจในเรื่องของการวางแผน บริหาร และจัดการเคสรีวิว ทำให้คลินิกไม่ได้รีวิวจากลูกค้าที่ได้รับส่วนลดไปแล้ว ปัญหานี้เราจะให้คำแนะนำลูกค้าได้อย่างไร เพื่อให้คลินิกได้รับรีวิวที่เพิ่มมากขึ้น นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เสน่ห์ของการทำการตลาดในธุรกิจคลินิก ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งทั้งหมดที่แม่มณีได้กล่าวไป อาจจะเป็นแค่หนึ่งในปัญหาที่ทำให้เจ้าของคลินิกหลายๆท่านหนักใจ จนต้องหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้ามาช่วยดูแล และแก้ไขปัญหาเหล่านั้น นั่นเลยเป็นที่มาของการที่บริษัทแม่มณีดิจิทัลเอเจนซี่คือเอเจนซี่ที่รับทำการตลาดในธุรกิจคลินิกค่ะ เพราะนอกจากเสน่ห์ของงานที่มีความท้าทายอยู่เป็นทุนเดิม การต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ การได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายที่มีความแตกต่างกันในแต่ละแบรนด์ positioning แม่มณียังมีความเชื่อในเรื่องของการที่เราได้ทำงานใดๆก็ตาม มาเป็นระยะเวลานานๆ การได้ทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมทั้งการได้ผ่านการแก้ไขปัญหา และการได้ผ่านข้อจำกัดต่างๆในการทำงานมาทั้งหมด ล้วนคือส่วนผสมที่จะช่วยหล่อหลอมให้เรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างแท้จริง สุดท้ายสิ่งที่แม่มณีตั้งปณิธานไว้คือ แม่มณีอยากให้บริษัทแม่มณีดิจิทัลเอเจนซี่เป็นเอเจนซี่รับทำการตลาดคลินิกที่คุณไว้ใจได้ เป็นที่ปรึกษาได้ มีความตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ แม่มณีและทีมงานทุกคน เราจะใช้ทุกอย่างที่เรามี ทั้งประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญ เพื่อส่งมอบทุกงานที่มีคุณภาพให้กับคุณทุกคน ให้สมกับความไว้วางใจที่เลือกเราเป็น partner ในการทำการตลาดของคลินิกค่ะ ส่วนคำถามที่ถามว่าแม่มณีรับทำการตลาดในธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่คลินิกไหม แม่มณีขอตอบเลยนะคะว่า ถ้าไม่ใช่ธุรกิจคลินิก สปา และ wellness บริษัทยังไม่เปิดรับทำการตลาดในตอนนี้ค่ะ เพราะแม่มณีเชื่อว่าในทุกธุรกิจมีเอเจนซี่หรือผู้ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอยู่แล้ว และจะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าคุณจะเลือกผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาดูแลการทำการตลาดให้ค่ะ เชื่อแม่มณีเถอะนะคะว่า ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของเอเจนซี่การตลาดมีค่าเสมอ ไม่ว่าวันนี้ก็วันหน้า แล้วคุณจะได้เจอกับทีมการตลาดที่ใช่ในธุรกิจของคุณอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในแม่มณีพอดแคสต์ EP 5 นะคะ บ๊ายบาย